ทำโปรเจกต์ครับก็ไปทำเพลงแล้วก็ไปทำเพลงภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ไปเรียนร้องเรียนเต้นแล้วก็เพิ่มทักษะเล็กน้อยครับแล้วอาจจะไปทำงานเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับถ้าเกิดมีโอกาสครับ
เห็นว่าไปทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะที่นู่น
ใช่ใช่ครับ
โปรเจกต์อะไร
ก็เป็นเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะมีทักษะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรารอติดตามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ยาก
ไปทั้งหมดประมาณแปดอาทิตย์ครับใช้เวลารวมทั้งหมดครับ
ยากไหมยากไหมคะกับการไปทำงาน
ก็ค่อนค่อนข้างค่อนข้างตื่นเต้นครับแล้วก็มันก็มันก็ยากด้วยครับด้วยด้วยเรื่องของที่เราไปต่างประเทศแล้วก็เป็นเราต้องเราต้องหัดเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยศึกษาศึกษาเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดนานไหมคะว่าจะไปญี่ปุ่น
ครับ
คิดนานไหมคะ
ก็เป็น plan ที่พี่พี่ปิ๊กเขา plan ไว้ครับแล้วผมก็เอ่อก็ก็เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลยแบบ
หลายคนก็ต่างจับตามองเขาว่าเราจะโกอินเตอร์แบบจะทิ้งงานที่ประเทศไทยเลย
โอ้ก็คงไม่มีทางทิ้งงานที่ประเทศไทยอยู่แล้วครับก็อาจจะไปหาแค่ประสบการณ์ใหม่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะหาหาโอกาส ที่ที่จะมีมีโอกาสทำงานเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองครับ
จะมี photobook ออกมาเหมือนตอนที่ไปเกาหลีไหมเอ่ย
น่าจะยังไม่มีครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี plan อะไรครับเพราะว่าก็เพิ่งออกไปกับ photobook ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นใช่
มีโอกาสไหมคะที่แบบว่าไปร่วมงานกับทางที่นู่นเลย
ก็มีต้องรอจังหวะและโอกาสที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเราอะครับว่าเขาเขาจะให้เราไปร่วมงานที่นู่นหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปร่วมงานในรูปแบบไหนหรือว่าจะไปทำงานในในแบบไหนอะครับ
ถ้ามีโอกาสจริงๆเรากลัวส่งผลกับการทำงานที่นี่ไหมคะ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าผมว่างานที่นี่ก็คงเป็นงานหลักอยู่แล้วเราเราแค่ไปหาประสบการณ์เพิ่มจากจากจากที่ญี่ปุ่นแค่นั้นเองครับ
เคลียร์คิวงานเยอะขนาดนี้
กับงานเยอะขนาดนี้ช่วงนี้เรื่องหัวใจของเราเป็นไงบ้างคะ
ก็ปกติครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เห็นว่าเรามีคนคุยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับก็มีคุยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ระบุสถานะความสัมพันธ์อะไรชัดเจนขนาดนั้นครับ
เป็นคนนอกวงการหรือว่าในวงการคะ
โอ้โฮอันนี้ก็ ไม่ไม่บอกดีกว่าครับ
เรื่อยๆนี่คุยอยู่คนเดียวหรือว่าคุยอยู่กับ
คนเดียวครับคนเดียวครับแล้วมีมีมีคุยแบบ ก็ประมาณแบบว่าคุยกันแบบเป็นเพื่อนทั่วไปนั่นแหละครับแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไร
ไปรู้จักกันได้ยังไง
เออยังยังครับ
ไปรู้จักสนิทสนมกันได้
โอ๊ยนี้ยัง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 ไม่บอกเรื่องนี้ดีกว่าครับ
เจมส์เจมส์คะที่ไม่อยากเปิดตัวจริงเป็นเพราะแฟนคลับหรือเปล่า
โอ๊ย เปล่าเปล่าครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับใช่
คือมีกระแสข่าวมาว่าเรามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยไหม ค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ค่อยอยากให้เราเปิดตัวเท่าไหร่
อืมก็ไม่อันอันอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันครับ
เรามีเช็ค feedback อะไรอย่างงี้ไหม
ยังยังครับยังครับ
ถ้าถ้าวันหนึ่งใช่แล้วเรากล้าที่จะเปิดตัวไหม
ก็ถ้าเกิดว่ามันใช่จริงๆก็ก็ก็เปิดตัวได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะลงรอยว่าเป็นจริงๆจังๆหรือว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือจริงๆที่เรายังไม่ค่อยอยากเปิดตัวเป็นเพราะผู้ใหญ่ห้ามหรืออะไรอย่างงี้หรือ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่เกี่ยวกับกระแสอะไรเนาะ
ไม่ ไม่มีไม่มีครับ
เราไปญี่ปุ่นเกือบสองเดือนอย่างนี้มันจะคุยกันลำบาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับเราไปทำงานปกติเราก็ทำงานอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ยืนยันได้ไหมคะว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือว่ายังไง
ยังยังครับยังไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นครับ
อืมคุยกันมานานหรือยังคะ
อื ไม่บอกไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่กลัวเขาน้อยใจเหรอคะบอกไม่ได้ขนาดนี้
ไม่ไม่ครับไม่
มีอะไรไหม โอเคเนาะโอเคค่ะ
ครับ